สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง สี่สาวน้องนอยอีกแล้วนะคะ กิจพิปกติ วี ไอ พี นะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เมื่อวานเป็นจังไดล่ะพี่น้อง เมื่อแอดแลด มาแต่ นี่ได้อยู่เด้อถ้ารูดเด้อ อ่า ปกติก็เหมือนกันต้องรูดนะคะ มาเก้านะคะ แล้วก็ คือเมื่อวานง่ายๆแล้วเก้าขายดีเก้าเก้าค่ะเก้าเก้านะคะ อันนี้มา อันนี้ไม่มานะคะ แต่ว่ามาตรงนี้ ก็คือแบบ ไม่ประทับใจจริงๆ ไม่ประทับใจจริงๆ อืม มาอยู่นะคะ มาครบอยู่แต่ว่ามาลูด ลูด ลูด ลูดแล้วก็ลูดนะคะ ฮ่า มา สาวหน่อยก็เอาใจยากเด้อจ้ะพี่น้อง มา วันนี้ไปแบบนี้เลยดีกว่า ไปแบบ ฟันสี่จ้า ฟันสี่เด้อ สี่ห้า เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ เจาะไปเลยพี่น้อง ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สี่ห้า สองหนึ่ง สี่เจ็ด สองสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า ศูนย์สาม สองศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็สี่สองนะคะ ศูนย์สี่สอง แค่นี้เอง เด่นสามหกคือเก่าค่ะ ประจำวันของเขานะ เอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋านั่นหล่นเลย ไม่เป็นไร แค่เก็บ ฟันสี่นะคะ ฟันสี่ ฟันสี่นะคะ เจาะ อ่า แป๊บนึงนะคะ ซื้อสองหนึ่งต้องมีสองเจ็ด ซื้อหนึ่งศูนย์ต้องมีเจ็ดศูนย์นะจ๊ะ บอกไว้เลย บอกไว้นะจุดจุดจุดนี้เลยนะคะ อืม สี่น้อยนะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ เน้นคือปากกาสีเหลืองๆนะคะ อืม ชอบตามไม่ชอบผ่าน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ